เค หวังว่าจะไม่หลุด <laughs> หวังว่าจะไม่หลุด
ファイトしましょう。
それじゃ、行くよ。
อุ้ยเจอรอนว่ะ รอนวิสลี่ ขอร้องแค่อย่างเดียวครับ คือเน็ต ขอร้องแค่เน็ตเลยอะตอนเนี้ย คือแบบ เน็ตอย่าหลุด เพราะเน็ตช่วงนี้รู้สึกว่ามันมีปัญหายังไงไม่รู้ บอกไม่ถูกนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยอยากเล่น rank เท่าไหร่ แต่วันนี้มา ลองเล่น rank ดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้อยู่กับ deck เลียนอนนะครับ มา ก็น่าจะเป็นชื่ออะไรนะ ฝั่งนู้น โอ้แล้วได้เริ่มหลังนะครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นเชี่ยวากา น่าจะเป็นวากาแหละ
ヴァンガード。
นะครับ ใช่แน่นอน 100% วากาดาเกส
私のターン、ドロー。
ไอ้หนูรอนวิสลี่
ライド。
วากาดาเกรส
エネルギージェネレーターをセット。
เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ
発動。
ไม่ใช่วาจิรัว เฮ้ย ได้เห็นวาจิรัวนะครับ คราวนี้ เป็นวาจิรัวว่ะ วาจิรัวก็คือตัวนี้เลยนะครับ
ターンエンド。
พระเอกในภาคสกายไลท์
スタンドロー。
ใช่ป่าวะ ถ้าผมจำไม่ผิด มา ทิ้งไซเคิลไป
ライドです。エネルギージェネレーターをセット。
ไลท์ครับ Energy Generator Setto Energy Charge 3 ครับ สกิลไซเคิล จ่าย 3 จี้จัว
スキル発動。
เรียนอนเนี่ย มือจะค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะงั้น
スキル発動
จั่วได้จั่วนะ <laughs> มือค่อนข้างน้อย แต่ว่าเอาจริงเริ่มก่อนนี่ก็แอบเสียเปรียบมากๆนะครับ เพราะว่าเราช้าไป turn หนึ่ง skill เกรด1ครับ เมื่อไรทับ
ペリアルコール。
เกรด0 ก็ call plant token 1ใบครับลงเรีย ผมจะแห่ไปเลยนะ
コールです。
ผมจะแห่ไปเลย เพราะเล่น deck นี้ต้องแห่นะครับ
ヴァンガードにアタック。
แห่ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะแห่ได้
ノーガード。
แห่ไปก่อน ตีเข้าหรือไม่เข้านะค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนั่นไงกูว่าแล้ว
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
บ้าเอ้ยทิกหนึ่งเหรอ
クリティカルプラス。
เขาออกคีได้แล้วก็ออกคีได้ปะวะ
パワープラス。
จริง คุณคิ ผมคิ เสมอกัน 1-1
ヴァンガードにアタックです。
ต่างคนต่างคิ13ครับ ได้หนึ่งการ์ดไหมไม่การ์ด
ノーガード。
คีมา
ドライブチェック。
คีไม่ว่าจะคีโชว์เข้าไปลูกเอ้ย โอ้ยเซ็งเลย ไม่เป็นไรนะครับ
ターンエンド。
ถือว่ายังโอเคอยู่ ยังโอเค
私のターン、ドロー。
ฝั่งนู้นเป็นวาจิรัวเนาะ ก็รู้สึกว่าตัววาจิรัวเขาจะลุกเลียได้ปะ ลุกเกรด2
ライド。
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะลุกเกรด2ได้ครับ ใช้มาเป็น 72 นะครับ
コール。
ผมไม่รู้เลยนะว่า
スキル発動。
skill พวกนี้ทำอะไรได้นะ อันนี้ก็เมื่อลง rear จากมือเนาะถ้า Vanguard เป็นวาจิรัว soul blast 1เปิด top deck 7ใบ เลือกการ์ด ultimate skill น่าจะเป็นออเดอร์นะครับ1ใบขึ้นมือ
コール。
แล้วก็สับกอง ชินหลี เล่นออเดอร์แสดงว่า turn นี้มีออเดอร์นะ ไม่มีออเดอร์ แล้วลงชินหลีมาทำไม
ヴァンガードにアタック。
ลงมาเพื่อ ไม่ให้ผมปา 15,000 เหรอ no guard ครับ
ノーガード。
อย่าคีพอ
ドライブチェック。
แต่มันคีออกไปแล้ว ไม่น่าคีใช่ ไม่คีนะครับแต่ว่าโอเคโอ้ อ่าฮะ
ダメージチェック。
อุ้ยโดนฟ้าผ่า อุ้ย แล้ว ตกเป็นเลกลิกพีซ ถือว่า แต่เอาจริง
リアガードにアタック。
วาจิรัวไม่มียิงปะ มียิงไหม วาจิรัว การ์ดครับ การ์ดได้การ์ดนะไอตัวเนี้ยเก่งนะครับ
ガード。
<laughs> น้องตัวที่โดนตีอยู่เนี่ย เพราะงั้นผมขอป้องกันไว้ดีกว่า ถึงแม้ว่าเราจะวนได้ก็เถอะ มันจะมี คือผมใส่ unit
ターンエンド。
ที่เอาไว้
スタンド ドロー。
วน rear guard จาก drop มาเล่นน้อยไปหน่อย ก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้มันโดน retire นะครับ
ライドです。
ทิ้ง cycle เหมือนเดิมครับ แล้ว ride skill cycle ครับ จ่าย 3G
スキル発動です。
จั่วการ์ด1ใบ อิจิไมโตโร โอ้โห แล้วจั่วคิกูไม่น่า
スキル発動です。
ได้เจอ trigger แน่เลยสัตว์ turn นี้ ชิบหายละ อ่ะ retire plant token ครับ แล้วก็ call 2ใบ อย่างนี้ไหม
ペリオルコール。
อย่างนี้แล้วกัน ลากน้องลงมาแล้วก็ call มังกรตัวนี้ไปล่อครับ
コールです。
มังกรก็ power บวก 5,000 เนาะ มีเกรด1หรือต่ำกว่าที่อยู่แถวหลังนะครับ ไอตัวนี้มีเทคอะไรไหม บูทได้เหรอ
リアガードにアタックです。
ตีแม่งเลยแล้วกัน จริงๆควรจะตี van นะ เพราะว่าอย่างที่ว่าไปครับ deck เราเน้นแห่ ยิ่งถ้าแบบ
ノーガード。
ดัน dam เขาขึ้นไปสูงๆ แล้วตอน ride เป็น เรียนอน ไอ วิไวเช่ลงมาเนี่ย มันจะกดดันเขาได้ดีมากๆนะครับ
ヴァンガードにアタックです。
อ่ะตี van ครับ หมื่นแล้ว น่า no guard นะ หรือว่า 15,000 มาใบเดียว
ノーガード。
no guard นะครับ
ドライブチェック。
โอเค โอ้โห คิกูไปไหน อ๋อ อยู่บนมือ
ダメージチェック。
<laughs> จะรั่วนะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วครับ
ヴァンガードにアタックです。
ตี 23,000 ฟับ อ่าฮะ ถ้าเกิดว่าเขาตี rear เราก็ปล่อยเลยนะครับ
ノーガード。
เพราะว่าเรามีแล้ว3ใบ
ダメージチェック。
มา เช็คเป็นชิลี ชุลี มาไม่มีอะไรนะครับผ่านแล้ว
私のターン、ドロー。
ค่อนข้าง แย่ แต่จริงๆเขาก็มี skill call rear ป่ะผมรู้สึกว่าผมเมื่อกี้นี้น่าจะเล่นพลาดไปนิดนึงก็คือ ดันเอาไปตี rear นั่นแหละ น่าจะโถมตี van ให้หมด นะครับ ทางนู้นก็ skill เกรด2เนาะเปิด7ครับหยิบ เกรด2ขึ้นมือ หรือออเดอร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิด แต่มันหยิบอะไรก็ได้ อ่าฮะ skill cycle นะครับที่ทิ้งเป็นค่า cost 3จี้จั่ว ปกติ โอเค ก็ call เป็นตัวเกรด2ที่เพิ่ง search มา อ่าฮะ skill วาจิรัวนะครับทำอะไรได้
バイン。
Energy Blast 3ใบ unit 1ใบนะครับโอ้โห จ่าย3จี้เลือก
スペリオルコール。
การ์ดคู่แข่ง1ใบนะครับ ไปบายแล้วก็เลือกการ์ดเกรด drop จาก2เกรด2จาก drop
コール。
เกรด drop จาก2อะไรกูวะ call ลง rear โอเค กูจะได้โถมตี van ไป ให้แม่งหมดนะครับ อะไรอีกอะ เมื่อลง rear soul blast 1เลือกติดชื่อ1ใบเพราะว่าบวก
パワープラス。
5,000 จนจบ turn ถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3บวก 10,000 แทนบวก 5,000
コール。
โอ้โห เรียกได้ว่า กำลังเต็มที่อันนี้ก็ soul blast 1ครับเปิด7หยิบออเดอร์ขึ้นมือ ไม่เจอนะครับ ถือว่าดวงสวยมากๆนะเพราะว่าออเดอร์รู้สึกว่าจะสำคัญอยู่นะครับสำหรับออเดอร์ทางนู้น
ヴァンガードにアタック。
เพราะว่าถ้าเขาไม่เล่นออเดอร์ตัวของเฉลีก็จะอันนี้ไม่ได้ไป ก็จะกด skill ไม่ได้ นะครับการไปก่อน การ์ดเพราะมันจะลุกมาอีกทีหนึ่ง
ガードです。
ตอนนี้คือแบบสภาพห้องผมคือกลิ่นมาล่าเต็มไปหมดเลยนะ แม่งซื้อมาแต่หมึกกรุบ
ヴァンガードにアタック。
หมึกกรุบเต็มถุงขยะ <laughs> แล้วในหมึกกรุบ แม่ง
スキル発動。
<laughs> หมาล่าตอนนี้กูแบบเหมือนกูนั่งอยู่ในร้านอาหารจีนอะไอ้เหี้ยเอาจริง
ノーガードです。ドライブチェック。
อ่ะ no guard ครับปล่อย van เลยนี่ไงออเดอร์ เป็นออเดอร์แนวนอนนะครับ
ドライブチェック。
ที่เป็นออเดอร์ประจำตัวเลยเนาะโอ้แล้วมี PG 2ใบนะ ถือว่าจะค่อนข้าง ไม่ได้แย่นะว่ากันตามตรงแล้ว
ダメージチェック。
เพราะว่าเขามี PG 2ใบ เขากาดได้ ผมชอบเลยว่ะ
ヴァンガードにアタック。
แล้วดูมือผม turn นี้ดิแม่งอย่างกลวกเลยว่ะ มืออะไรของกูเนี่ย
ノー ガード。
no guard ครับเผื่อตก trig นึงถ้าตก trigger นึงมาน่าจะหยุดได้ไหม
ダメージチェック。
โอเคไม่หยุดและเป็นตัวสำคัญด้วย โอ้โหเครียดเลยตานี้ มืออย่าง เฮีย
ヴァンガードにアタック。
มืออย่างเฮ่เลยครับน้องๆ โอ้โห แล้วแม่งเอาเกรด2ไปบายไงผมเลยไม่ค่อยอยากจะกาด เอาเกรด2ที่เป็นมังกรตัวนี้ไปป้องกันเท่าไหร่ เชี่ยไม่ต้องกาดอย่างนี้วะ แม่งก็ปล่อย ไปได้ฮิวเอาฮิวเหลืออยู่ในกอง2ใบนะครับ
ノーガードです。
ได้ฮิวเอา เราชิลเลยละ
ちけピンチだけど、ダメージチェック。ドロートリガー。
โอ้โหแล้วเพิ่งมาออกตอนนี้ออกมาทำควยอะไรเนี่ย แล้วจั่วคี
パワープラス。
แล้วเธอหน้าแม่งก็ โอ้โหไม่อย่างเชี่ยเลยเอาจริง
私のターン。
ตอนนี้ โคตรไม่เป็นใจ โอ้โหแล้วจั่ววิไวเช่ ไม่อยากได้วิไวเช่เว้ย ทิ้งคี
響け満開の大
เอา มาไลท์นะครับ แบงแบงแบง โคตรเชี่ยเลยเอาจริง อ่ะ skill van ครับ counter blast 1
スキル発動。
จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็เลือก1ใบ call ลง rear หรือทิ้ง call ลง rear สิวะ ยังไงมันก็จะโดนบายแล้วนะงั้น call นี่แล้วกัน
ペリアルコール。
โอเค ผมคิดว่าน่าจะแค่นี้เลย แค่นี้เลยครับ ไม่ boost เนาะ
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ van ตีครับ skill van ครับ soul blast 1ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบผมจะทิ้งเป็นวิไวเช่เพราะว่ามีแล้วไปหนึ่งไปเดียวน่าจะพอแล้ว
発動。
เดี๋ยวไปหาเอาไม่เป็นไร เอาแถวหลัง boost ครับ โอเค 43,000เนาะทางนู้นก็น่าจะ PG มา
ノーガード。ドライブチェック。
PG ไม่การ์ดนะครับ ชี้หน่อยดิขอแบบชี้แล้วคู่แข่งตายเลยได้ปะ
ドライブチェック。
โอ้โห ชี้หนึ่งก็ยังดีโอเวอร์
ドライブチェック。
ก็ยังดี
クリティカル
โอเคชี้หนึ่งยังดีไอ้เชี่ยมึงแม่งไม่ชี้เลยสัตว์แม่งคือโคตรอย่างกวกเลยนะ
クリティカルプラス。
อ่ะชี้แวนพลังข้างครับ
パワープラス。
อย่างน้อยก็ดันเขาขึ้น5แดมได้ ไปเลยขับขานบทเพลง
ダメージチェック。
อย่าตก trigger นะ ขอร้องแค่นี้แหละ นี่คือสิ่งเดียวที่อยากจะขอ
ダメージチェック。ドロートリガー。
ที่อยากขอ ขอไม่ได้
パワープラス。
ฮิวก็ไม่ออก PG ก็ไม่มี โอ้ my god อ่ะ skill นะครับ
スキル発動。
อือฮึเลือก2ใบนี้เนาะ stand ครับ skill ครับ soul blast 1 เมื่อลุกจากความสามารถของแวนการ์ด
スキル発動。
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
パワープラス。
โอเคจั่ว PG ก็ยังดีแล้ววะ
リアガードにアタック。
20,000ตีรีอ่ะ ตีเกรด3นะน่าจะเก่ง แต่จริงๆน่าจะได้น่าจะตีตัวนั้นแหละ ถูกแล้ว เพราะยังไงเขาก็วนได้นะครับตีตัวไหนก็เหมือนกัน
インターセプト。
แต่เขาจะวนได้แต่เกรด2ใช่ป่ะเขาจะวนได้แต่เกรด2นะครับ
ターンエンド。
เขาก็เลยเอาเซฟมาซึ่งแม่งมี PG 2ใบบนมือ
スキル発動。
นะครับ turn หน้ามาแม่งก็ไม่ตายอยู่ดี อ่ะ skill ครับ จบ battle retire จั่วไอจบ turn นี่โอเคอยู่
私のターン、ドロー。
โอเคอยู่ PG 2ใบ มีชุบหลุมใบหนึ่งซึ่งชุบน้องเกรด1วนมาเล่นได้
ペルソナライド。
แต่ว่า turn นี้กูจะรอดไปยังไง4 wave น่าจะแค่นั้นปะน่าจะแค่4 wave กับยิงบอร์ดผม แค่นั้นเขาจ่าย3จี้ยิงเกรด2ที่อยู่แถวหลัง
スキル発動。
ใช่นะครับ
バイン。
อ่าฮะ แม่งไม่ได้ยิงธรรมดาด้วยแม่งเอาออกใบนี่เฮีย เฮ้ย
スペリオルコール。
อ่ะก็ call เกรด2 1ใบครับของดีก็ call เกรด2ที่เสร็จไปเมื่อกี้นี้ deck มันดูครบเครื่องดีเนาะ deck มันดูแบบมีทุกอย่างมีออเดอร์เล่นกับเชลลีได้นะครับเนี่ยเล่นไล่ออเดอร์ละแล้วก็ turn นี้เขาจะได้จั่ว1ใบนะครับจาก
オーダー発動。
skill ของ เชลลีที่อยู่หลัง van เมื่อ boost เสร็จ deck มันดูครบเครื่องดีนะ
スペリオルコール。
มีหงาย dam พร้อมด้วยมั้งใช่ปะอันนั้นตัวอะไร ตัว Energy Charge นะครับ แล้วก็เห็นแถวหน้าลุกก็จะลุกตาม
ヴァンガードにアタック。
สุดยอดไปเลยอ่ะสุดยอดจริงๆ 33,000กูจะรั่ว
スキル発動。
ไอ้เหี้ย โอ้ ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะ <laughs> No guard
ノーガード。
<laughs> ขอ
ちょっとピンチだけどダメージチェック。
trig หนึ่ง ถ้าไม่ตก trigger นี่คือกูยอมแพ้ละโอ้โหเชี่ย จะเป็นตัวนี้ มันเป็นตัวสำคัญไง เนี่ยพอกรรไกรไม่ขึ้นแล้วคือเล่นไม่ได้เลยนะเอาจริง
ヴァンガードにアタック。
คือไม่เก่งอ่ะพูดงี้ดีกว่าถ้ากรรไกรขึ้นจะเก่งกว่านี้ แล้วดูแวนการ์ดแม่ง 64,000
スキル発動。パワープラス。
<laughs> มันบวกมาจากไหนวะ 64,000 อ่ะ กูไม่เข้าใจวะ
スキル発動。
ฮะ มันบวกมาจากไหนวะ
スキル発動。
ไอ้เชี่ย 69,000 เรียกว่าอะไรเนี่ย พีจีครับ
スキル発動。
ทิ้งขี้เลย
完全ガードです。
69,000 มันบวกจากอะไรอ่ะ
ドライブチェック。
อันนั้นผมไม่รู้จริง โอ้โหแล้วเธอหน้าแม่งก็มี Persona เล่นอีกอ่ะ
ドライブチェック。
บนมือถือ PG 2ใบ
クリティカルトリガー。
แล้วตกคีด้วย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
クリティカルプラス。
กูอยากจะตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
パワープラス。
คือแบบ ทุกอย่างไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยวะ GG ไปนะ แล้วแบบ เอฟเฟกต์ตอนตีแม่งคือ skill ของรีเอลนะครับ
スキル発動。
skill ของน้องหลัง van ตีเสร็จยัด soul จัว มือ11ไปมือ10ไป เจ้าช่วยกล้วยทอด
ヴァンガードにアタック。
โอดินช่วยด้วย โอดินก็ไม่ช่วยกูแล้วจังหวะเนี้ย กาโด
カード。
ไม่มีใครช่วยกูแล้ว จับจัดเลยข้างนั้นเท่าไหร่ 43,000
ヴァンガードにアタック。
10,000 15,000 20,000ผมมี อย่างนี้ไหม เราจะจ่าย3จั่ว เพื่อจั่วเจอ trigger skill ครับจ่าย กูจ่าย counter blast ยังได้เลยจังหวะนี้
キル発動。
counter blast 1ครับ จั่วการ์ด1ใบ กูกะว่าจะจั่ว วิวายเช่ ไอเชี่ยแล้วไม่พอด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่พอเหรอ กาดผิดแบบ คือผมกะว่าอย่างน้อยมันเป็นเกรด1ไม่ก็แบบ
カード。
trigger นึกออกปะแล้วเนี่ยเผลอๆเนี่ย กูจั่ว over นะเว้ย top deck กูเนี่ย แล้วแม่งเนี่ยมี skill หงาย
ターンエンド。
dam ได้อีก ไม่หงายนะ แล้วมันจะหงาย
スキル発動。
เนี่ยหงายจบ turn หงาย dam หนึ่ง
私のターン。ドロー。
ไม่ทันแล้วน้องไม่ทันแล้วลูก
響け
ออกมาทำไมตอนนี้
にライ
มันสายไปแล้วไอ้เหี้ย
ド。ユニゾンドS なめん
แล้วแบบตัวชุบหลุมก็ไม่มี จั่ว trigger
ユニゾンド S なめん
ไอ้เหี้ย มันก็เหี้ยอยู่ดีอ่ะ คอบล็อกโคลี skill ครับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งไป จั่วดีๆนะ จั่ววิวายเช่ มาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ ลึกประเด็นคืออะไรรู้ปะ ประเด็นคือ ผมไม่มีเกรดหนึ่ง ไม่มีเกรดหนึ่งแล้ว ซึ่งการที่ผมไม่มีเกรดหนึ่ง มันทำให้ไอเทคไอตัวเนี้ยแม่ง boost ไม่ได้ แม่ง boost ไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีเกรดหนึ่ง อยู่หลัง van น่ะ ไอ้เชี่ยแม่งแบบแม่งเครียดจัดเลยว่ะเกมนี้แม่งอะไรวะเนี่ย กูเจออะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีแค่ใบเดียว ซึ่งมันจะไม่บวก 5,000 แล้วก็บูทไม่ได้ แล้วผมก็จั่วไม่ได้แล้วด้วย ไม่จั่วไม่ไหวเช่เฮีย เฮียจัดเลยจริง มึงไม่ต้องคอ น่าจะเป็นตาที่ ย่ำแย่ที่สุด ของผมจริงๆแม่งคือเชี่ยกว่านี้มีอีกไหม เชี่ยกว่านี้มีอีกหรือเปล่า ถามแค่นี้เลย
ヴァンガードにアタック。
เชี่ยกว่านี้มีอีกไหม ไม่มีแล้วโอ้แล้วกูลืมกด อันนี้มากดไปก็เท่านั้นนี่กดไปแม่งก็ จริงๆก็ควรจะกดอะแต่ไม่ได้กดไง
ガード。
<laughs> กูไม่ได้กดออเดอร์ตอนนี้แม่งเหี้ยอะไรเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
โอ้ โหแล้วตีไม่ถึง ตอนนี้แม่งโคตรแย่เลยเอาจริง
ノーガード。
โอ้โหแล้วแบบ ไอ้เชี่ยกูจะร้องไห้
ヴァンガードにアタック。
กูจะร้องเหยียดแม่
スキル発動。
นะเกียวครับ แต่ละบูท PG Disorder แม่งมี PG 3 ใบบนมือ
ブリッツオーダー。完全ガード。
ドライブチェック。
เอาอะไรไปชนะ
クリティカルトリガー。
เอาอะไรไปชนะมัน เฮ้
クリティカルプラス。パワープラス。
แล้วกูกดผิดไอ้เชี่ยมันต้องคีก่อนแล้วค่อยพลัง
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ตานี้แม่งตาอะไรของกูเนี่ย ฮะ
パワープラス。
ตานี้แม่งคืออะไรของกูวะเนี่ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย <laughs> แล้วที่ผมเล่นอะไรของผม ไม่เป็นตัวของตัวเองเอาซะเลย
スキル発動。
skill นะครับ stand
パワープラス。ヴァンガードにアタック。
ไอ้เชี่ย PG ขอ over ได้ปะ over แบบเบ้งเบ้งเบ้งอ่ะอย่างน้อยแบบกูแพ้แล้วกูก็ขอได้
スキル発動。
over หน่อยวะ
完全ガード。
ドライブチェック。
over ตอนนี้แม่งของจริงอ่ะตอนนี้แบบ หมดคำจะพูด
ヴァンガードにアタックです。
เลยอ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดเลย ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะตาเนี้ยเอาจริง
ガード。
คือแบบ ทุกอย่างมันแย่มาก
ヴァンガードにアタック。
กู ไม่ได้เล่นทั้งวันวันนี้ แล้วก็มาลงแรงช่วงเย็นก็แบบ เชี่ย
インターセプト。
โอ้โห
ターンエンド。
กูไม่รอดแล้วเอา
私のターン、ドロー。
turn หน้าเอาอะไรมารอดแม่ง4 wave แล้วแม่งอย่างแรงเลย โอ้โห
勝ちたい理由があるから。
โอ้ย final turn แล้ว
ファイナルターン。
ทางเดียวที่จะรอดคือรับลูกแรกที่แม่งตีมาแล้วก็ได้ over นั่นแหะคือทางเดียวที่ผมมองเห็นว่าจะรอดได้
ペルソナライド。
ซึ่งแม่งแบบโอกาส1ใน18อะ1ใน10 1ใน 18ใบอะ
スキル発動。
เป็นไปไม่ได้ผมพูดเลย
バインド。
เป็นไปไม่ได้ แล้วเดี๋ยวแม่งเสร็จ <laughs> แม่งบายตัวเสร็จหมื่นกูไปแล้วนะ เอาอะไรไปชนะวะ
ペリオルコール。
เฮียกูสิ้นหวังแบบสุดๆแล้วในตอนนี้ มันตั้งแต่แบบ มือเน่า ทุกสิ่งทุกอย่างเน่า
オーダー発動。
ดูไลน์ออเดอร์ด้วย <laughs>
ペリオルコール。
ฮะ อือฮะบวกพลังไป 33,000 เหรอ
スキル発動。
What บวกจากไหนวะไอ้เชี่ยกูอยากรู้มากเลย บวกจากออเดอร์
パワープラス。
โอ้โห 59,000 ดูดิ
コール。
แล้วฉันเหลืออะไรได้ไหมขี้เหลืออยู่ในกองมันเต็มเลย โอเวอร์มันก็ยังไม่ออก
Vanguard にアタック。
ฮิวผมเหลือใบเดียว
スキル発動。
43,000 มีอะไรอีก โอเคชาร์จจี้หนึ่ง ก็กาดได้อย่างเงี้ย แล้วก็กาดแวน
ノーガード。
กูทำอะไรไม่ได้ละ นอกจากว่ายอมรับชะตากรรม
ダメージチェック。
ของจริง ดูดิ ปะทะ โถโถเลยอะไอ้เหี้ยคือแบบ
Vanguard にアタック。
แม่ง ดวงของแท้เลยว่ะ ตานี้แบบ
スキル発動。
โอ้โห หนักเอาเรื่องดูดิ skill อีกบัสหนึ่ง ลุก ไอตัวหลังก็ลุกตามมา
スキル発動。
โอ้โห ของแม่งของเล่นกูไม่มีเลยอะต้นเกม
スキル発動。
<laughs> จะพูดไปก็แม่งก็เป็นเหมือนกับข้ออ้างเลยวะ เฮ้ย
ブリッツオーダー。
ตอนนี้ แพ้ละ
完全ガード。
ของจริงเลย
ドライブチェック。
โอ้โหแล้วดูแม่งยังจะถือ PG บนมืออีก
ドライブチェック。取った。
ฮิวด้วยแล้วไม่ฮิวได้5
ヒールトリガー。
damage เท่ากัน ไอ้เชี่ย แม่งตีมา70,000
パワープラス。
เหลือเชื่อ กูกาดไม่พอละไอเลนนั้นน่ะ ทางเดียวที่จะรอดคือนั่นแหละ over อย่างเดียวเลยที่ผม
ヴァンガードにアタック。
จะรอดได้จากสถานการณ์เฮียนี่ คือ over เว้ย คือ over
カード。
ขอ over ไม่งั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น PG สักใบหนึ่งแต่มันไม่ได้ไงไอ้เหี้ยมันไม่มี over ก็ไม่ออกหรอก
ヴァンガードにアタック。
ไม่ก็ฮิวเนี่ยตรงเนี้ย ฮิวไม่ก็ over heal เหลืออยู่ในกองใบเดียวผมว่ากูจะได้ฮิวไหม ว่าผมจะได้ฮิวไหม
ぶっちゃけピンチだけど、ダメージチェック。
ไม่ออกหรอก นะฮะ ไอ้เชี่ยแบบโอ้โห เกมนี้แม่งเป็นเกมที่น่าจะเหี้ยที่สุด เท่าที่เคยเล่นมาแล้วมั้ง มันแบบมันเล่นไม่ออกอะ เล่นไม่ได้เลยอะ เชี่ยเกินไปว่ะ เกมนี้ ไม่ <laughs> ไหวจริง ไม่ไหว <laughs> เกมนี้ก็คือว่าระยำที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วเอาจริง แม่งแบบ คือแม่ง นิยามของคำว่าสู้ไม่ได้เลยอะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปในวันนี้